สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับพ่อคุณแม่โดยเฉพาะ พ่อหลวงแม่หลวงทุกพระองค์นะครับผม ก็ครูบาอาจารย์พระครูพระอาจารย์นะครับ ครับ นมัสการ พอดี เพื่อนๆทางสัญญาณโอมิครอนหรือ ที่เราเรียกโรงเรียนปัญญา กูล นะครับผมทาง เขาเรียกว่า คำตอบ จริงๆแล้วอ่ะสัญญาณตรงนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เราสื่อกัน จำเพาะ นะ นั่นคือ จากที่ผม